สวัสดีค่ะ สวัสดีไปฮอด FC ทางไกลในต่างแดนและสวัสดี FC ทุกคู่ทุกคนนะจ้าเด้อ มื้อนี้ก็อยู่กับเจ๊ผึ่งและหัวหน้าจรอยและทีมงานเอ้ยบ่แม่นทีมงานตัว กับน้องแมวอยากและก็ตาตาร่วมด้วยผู้ติดตามเด้อจ้าผู้ติดตามพุ่นแห่ขบวนกันมาพุ่นน่ะเบิงเบิง ป้าจิโท แห่ขบวนถัดมาหน้าดำๆขั้นนี้แม่นว่าไอ้ตุงเด้อค่ะ เปิดไฟแมบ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 อยู่ทางหลังของพี่ตุงก็คืออเอกดำซิ่งเด้อจ้า อ้าว โอ้โหรถกระลายเด้อค่ะรถกระลายเด้อค่ะไป หาป้องจอดก่อนค่ะหาป้องจอดก่อน เนี่ย บ่ให้เบิดไปมือนึงดอกค่ะเพราะว่างานนี้เฮาสิมาหับจอบ บ่หลายดอกค่ะจอบหน่อยๆแต่ก็ก่อนเมื่อบานเนาะพอได้ค่ากับข้าวค่าปลาทูเด้ล่ะ <laughs> ค่ากับข้าวปลาทูพุ่นน่ะเว้าหาไปแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ไปแล้ว มันน่ะจรยไปแล้ว ก็มันเหยียบไม้นี่ล่ะมันเข้าไปได้บ่ ก็ไม้ต้นสนเพิ่นจอดอยู่นั่นดิ หัวหน้าจอยเอา น้องแมวยักษ์ลงมาจวดเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ จักสิจวดหลายจวดน้อยปานใดก็บ่ฮู้ดอก อ้าว
รถเจ้าของเด้อลูกพี่ เอ๊ะ
เอาไปเลย เย่หัวเข้าไปตรงเนินนั่นน่ะ ให้มันทิ่มลงไป
เวลาตู้ไม่ได้รู้
เออใส่เกียร์สองค้างไว้เด้อใส่เกียร์สองค้างไว้เด้อ
โทรบอกแกยัง อ่ะ มาชมกันต่อจาก FC จ๋าเนาะนี่คือหน้างานของเรานะจ๊ะสำหรับการรับจ๊อบของเราเนาะ อ่ะหัวหน้าจะเริ่มงานตอน 16:30 น.โดยประมาณนะคะ คอยดูว่างานจ๊อบนี้หัวหน้าจะทำ เสร็จเร็ว หรือช้าประมาณไหนเนาะ อันนี้ ส่วนหน้างานตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะเพิ่งเล่าสู่กันฟังก่อนเนาะที่มาดูเมื่อเช้าจ้ะเฮียแกบอกว่า แกจะให้ เนี่ยเอาคันตรงนี้นะจ๊ะออก เท่ากับว่าขุดตอต้นสนเนี่ยออกด้วยนะจ๊ะ ขุดตอต้นสนเลยออกแล้วทีนี้ก็ ทำให้มันเป็น ทางเข้าสวนด้านหลังตรงนี้นะคะเนี่ยจะให้เข้าไปด้านหลังเนี่ยที่เขาตัดต้น ยางพาราออกนะจ๊ะใช่ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ถ้าท่านใดที่ได้ชมคลิปในเมื่อเช้าเนาะตอนที่มาดูหน้างานกันก็ อาจจะเข้าใจไปบ้างเนาะอันนี้อธิบายเผื่อท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามา ชม แล้วก็ มีคอมเมนต์มาให้กำลังใจเราเรื่อยๆมานะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะเจ๊พึ่งก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะผิดตกตรงไหนก็ขอประทานโทษประทานอภัย FC ที่น่ารักของเจ๊พึ่งด้วยนะจ๊ะ อ่ะน่ะเฮียแกมาแล้วจ้ะปิกอัพคันนั้นมาแล้ว อ้าวเราก็จะ อยู่ ดูก่อนเนาะว่า หัวหน้าจะ อ้าว ไม่ใช่ละ
เจ๊ถอยด้วยเจ๊ ระวังนะ
ไม่เจ๊ว่าหาร่มอยู่เนาะตรงนั้นมันทางไง
วันนั้นรู้แบบเหมือนว่าอารมณ์ไม่ดีด้วย
เหรอ
ฮะ
เธอช่างกล้าว่าหัวหน้าอารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดีก็จะยุใส่เธอแหละกับตาตรง
เจ๊อันนี้เขามาทำอะไรครับผมขอถามหัวหน้าตรงหัวหน้าตรงไม่บอก
ปั้นคันอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่ไหม ปั้นคัน
ทำทางเข้าออกสวนอย่างนี้นะ
อ๋อ
งานชั่วโมงจ้า
เอาทำชั่วโมงเหรอ
ชั่วโมง
ทำชั่วโมงครับ หัวหน้าทูโรนี่ สุดยอดเลย แต่ใครผ่านมาที่นี่ก็ต้องระวังด้วยนะ
ต้าเอาป้ายออกก็เปล่าต้า เฮียสมยศเราเอาป้ายออกให้ด้วยเปล่า ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ ว้ายน้ำน้ำน้ำ อ่ะ วันนี้เราจะอยู่3กล้อง3มุมเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ เนี่ยตอตั้งกี่สิบตอเนี่ยเอาออกหมดเลยนะจ๊ะ นี่แล้วเราก็จะเอาดินอะไปตั้งทำเป็นคัน ยกได้ไหมอึ๊บได้อยู่ ตาตา โอ้ อะไร นี่ โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยเหรอหัวหน้า เฮียว่าอย่างเนาะ ปาด
มาอย่างเงี้ยนะเด้อมันตรงนี้ครับ
อีหยังก่อเฮียคะ เราก็จะขยับไปหาเขาเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ เนาะ
ผมไม่กล้าเข้าใกล้แล้ว ผมเข็ดตั้งแต่เมื่อวานนี้เราโดนตัดเปี้ยง นี่นะมาทันนะมาจากทหารสายเนี่ย เดี๋ยวจะมาเอ๊ะมาถ่ายมันน่าจะรู้จักหน่อยนะกลับมาถึงจะเอาเลยกำลังเอารถไปโผล่ขึ้นเอ้า ถามลูกพี่แล้วพี่วันนี้เสร็จบอกผมเสร็จแล้ว โอ้ไปนะ
ลูกพี่เป็นงั้นเลย เจ้าของที่นี้ชื่อเฮียสมยศนะคะ ถ้าท่านใดอยู่แถวโซนอำเภอบ้านกรวดก็จะรู้จักเนาะ เฮียสมยศ แกมีที่ทางเยอะนี่นะแกก็เลยมาซอยขาย ดูอ่ะนี่นะ ที่ของเฮียแกมานะคะสุดหูสุดตานั่นเลยนะคะ FC จ๋านี่นะ พอแกซอยเสร็จแกก็จะทำทางเข้าออกเห็นไหม เฮ้ยสุดยอดเลยเฮีย อะไรนะ
น้ำเรายางรั่ว
อ๋อ เดี๋ยวยางรั่วเด้อ บอกอีแคทใช่ไหม แคทเอ้ยยางหัวเด้อยายแคท
เดี๋ยวรถน้ำเรา พอยังรั่ว ไม่ก็ขนาดด้วย รั่วไม่รั่วขนาดตำรวจยังยิงยางรถแมคโครน้องเห็นบอก นี่ไม่มีใครป่าเลย
โอ้โห อึบอึบเออเออ อ่าฮะโอ้ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ ที่แกตัดแบ่งขายนี่นะคะ เนาะ ก็ โทรมาสอบถามได้นะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรตรงไหนเนาะถ้าท่านใดที่อยากได้ที่อยู่อาศัยเนาะ สอบถามได้นะจ๊ะหนูเฮียยืนอยู่นู่น <laughs> อ่ะปาตุงกลับแล้วนั่นทุกคนค่ะปาตุงกลับแล้ว อ่ะกลับก็ สงสัย จะ5 โมงแล้วเนาะแกต้องไปที่ทีมงานแกแน่นอนแล้วพี่ตุงอ่ะ ไปละ อ่ะหัวหน้าจรก็ทำต่อไปค่ะเนาะ จ๊อบค่ะแต่จ๊อบนี้อ๋อไม่น่าจะโหดได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> เพราะว่า เฮียแกจะเป็นคนที่คือ ช้าไม่เป็นไรให้แต่เอาให้ดี เอาให้เป๊ะ ประมาณนี้ค่ะ คือสไตล์ เฮียสมยศ อ่ะโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็จะขอจบคลิปและบ๊ายบายไปกับ พร้อมกันกับเจ้าไข่ลานแมวยักษ์คันนี้นะคะเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันได้มานะจ๊ะ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆตรงไหนเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะเอามาฝาก FC ของเจ๊พึ่งแน่นอนสัญญาค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ